Chapter หนึ่งร้อยสี่ นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อยู่ในมือนกแล้ว นี่นะคะ เป็นกระเป๋าทรงใหม่นะคะ เรายังไม่เคยทำมาก่อนเลย และในรอบนี้นะคะ เราทำมากันทั้งหมดถึง เจ็ด สีเลย อยากให้พี่ๆได้ชมกันจริงๆว่าแต่ละสีจะมีความสวยงามน่ารักน่าสะสมขนาดไหนนะคะอ้อแล้วก็รุ่นนี้นะคะ เขาสามารถสะพายเป็น cross body ได้ด้วยอ่าเป็นได้ทั้งกระเป๋าสตางค์แต่เขามีความใหญ่นะ คือเขาสามารถแบบเป็นกระเป๋าสะพายได้ เป็นกระเป๋าถือได้ และก็เป็น cross body ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทุกสีกันดีกว่าว่า หนึ่งร้อยสี่ chapter หนึ่งร้อยสี่ เนี่ยมีสีอะไรบ้างนะคะ สีแรกนะคะจะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ นี่มีหูจับด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่คือสีที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมสีที่สองกัน สีที่สองขอแนะนำเป็นนี่เลยนะคะ สีน้ำตาล ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลโอวัลตินนะคะ จะเป็นโทนน้ำตาลที่มีความน่ารักนะคะ ดูเป็นสาวญี่ปุ่น ดูเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นมากๆเลย น่ารักมากๆ แล้วก็สะพายถือได้เข้าได้กับหลายๆชุดเลยนะคะ ช่องด้านในดีมากพี่ๆชมนกรีวิวสีแล้วเดี๋ยวเราไปชมรีวิวช่องด้านในกันนะคะ อันนี้เป็นสีที่สองน้ำตาลโอวัลติน สีที่สามขอปรับโทนนะคะ ให้ดูสวยหรูขึ้นมา น่ารักมากเลยนะคะ ใกล้จะตรุษจีนแล้วนะคะ เราจะต้องมีกระเป๋าสวยๆ เอาไว้ถือคู่กับกระเป๋ากี่เพ้าของเรานะคะ ถ้าเราใส่กี่เพ้าสีแดง แนะนำให้ถือเป็นกระเป๋า Chapter หนึ่งร้อยสี่ สีบรอนซ์ทองนะคะ เพราะว่าเป็นสีแห่งความมงคลแห่งความมั่งคั่งนะคะ อันนี้จะเป็นสีที่เท่าไหร่แล้วล่ะ สีที่สาม สีที่สามนะคะ สีบรอนซ์ทอง สีที่สี่สำหรับคนที่ชอบแบบว่า go basic นะคะ ก็จะมีเป็นสีดำนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สีดำสุดคลาสสิกนะคะ ใส่กับชุดไหนก็เข้านะคะ ถือไปที่ไหนก็ไม่มีวันเอาเลยนะคะ สีดำ สีที่ห้า อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย เทาไพลินนั่นเองนะคะพี่ๆ คือเรามีฟ้าน้ำทะเลแล้ว เราก็ขอทำเฉดที่แบบมีความสุภาพขึ้นมา เป็นสีเทาไพลินนะคะ ฟ้าน้ำทะเลเนี่ยเหมาะสำหรับสะพายไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่มีความสดใสและสวยงามมาก ส่วนเทาไพลินจะมีเป็นอาจจะเป็นสีที่มีความสวยเก๋นะคะ ดูสุภาพขึ้นมานะคะ แล้วก็จะเหลืออีกสองสี จะมีเป็นสีที่แบบพี่ๆหลายท่านเนี่ยอยากได้นะคะ นั่นก็คือสีชมพูโรสวูดนะคะ ก็มาในรุ่นนี้ด้วยนะคะพี่ๆชมพูโรสวูดเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วแบบเป็นกระเป๋าทรงเล็กๆแล้วถือได้เนี่ย บอกเลยว่าแบบใครที่สะสมกระเป๋าฮาดาราอยู่นะ หรือว่าชอบทรงอย่างเงี้ยต้องจัดนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ จะเป็นสีแดงค่ะ เป็นสีแดงเบอร์กันดีนะคะ มีความสวยสวยมากๆเลยอะแล้วแบบสะพายไปเที่ยวนี่ก็สวยเด่นมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็ เดี๋ยวนกอาจจะขอรีวิวเป็นสีสว่างขึ้นมาหน่อยละกันเนาะ เป็นสีบรอนซ์ทองดีกว่า นี่นะคะ สีบรอนซ์ทอง อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสายของเขาก่อน ว่าเขาสามารถสะพายเป็น cross body ได้ นี่ เราจะมีสายนะคะไฮบริดนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถเกี่ยวคล้องกับตัวกระเป๋าได้ ด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีตัวเกี่ยวแบบนี้ เราก็เกี่ยวเข้าไปเลยค่ะ นี่ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยแบบนี้ อ่า นี่นะคะ แล้วเขาก็จะสามารถสามารถปรับเป็น cross body ได้ ขึ้นไหล่ได้นะคะ แล้วก็เป็นคาดอกได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนกจะมาสะพายให้พี่ๆดูกันว่า พอที่เวลาที่เราแบบสะพายเขามาเป็นแบบทรงอื่นๆเนี่ยไม่ใช่แบบทรงถืออะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ อันนี้นกก็เกี่ยวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวสาย cross body ไว้กับ Chapter หนึ่งร้อยสี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะสะพายแบบแรกนะคะ เป็นแบบขึ้นไหล่นะคะ นี่ปรับสั้นสุดนะคะ แล้วก็ขึ้นไหล่แบบนี้ ก็จะได้เป็นลุคที่ดู อ่าสวยงามนะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะสะพายเป็น cross body ใช่ไหม เราปรับทั้งสองฝั่งให้ยาวขึ้น แล้วเราก็สะพายเป็น cross body แบบนี้ก็ได้นะคะ สะพายเป็น cross body ก็เก๋ดีนะ แล้วก็เวลาที่เราแบบหยิบใช้งานนะเห็นไหม ด้วยความที่สายเขาแบบติดกับตัวเราด้านในแบบเนี้ย เราจะเปิดใช้งานกระเป๋าน้องเขาง่ายมากเลย แล้วก็เปิดได้กว้างมากด้วยนะคะ นี่เปิดกว้างมากๆ นี่นะคะก็จะเป็นสะพายได้ถึงกี่แบบนะ สี่แบบเนาะ จะมีเป็นถือก็ได้ เป็นขึ้นไหล่ก็ได้ เป็น cross body ก็ได้ แล้วก็อันนี้สั้นหน่อย เป็นคาดอกค่ะ คาดอกแบบนี้นะคะ หรือว่าจะถือ ถ้าเราถอดสายออกมา ก็จะแบบ ถือได้นี่ ถอดสายออกมาให้หมดเลย นี่นะคะ ถือสวยเก๋แบบนี้ก็ได้เห็นไหม อ่ะ หนึ่งแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สามารถถือสะพายได้ถึง สี่ แบบเลยนะคะ Chapter หนึ่งร้อยสี่ ค่ะ เรามาชมรีวิวช่องภายในของ Chapter หนึ่งร้อยสี่ กันนะคะ อ่า ขออนุญาตยืนนิดนึง นี่นะคะ กระเป๋าของเขารูปทรงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่จะประมาณนี้เนาะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าช่องเขาดีมากเลย อยากให้เห็นนะ นี่ด้านหลังก็จะมีเป็นช่อง ซิปแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่เศษเหรียญใส่กุญแจรถกุญแจบ้านก็ได้ในช่องนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าก็มีช่องเหมือนกัน อ่ะ เมื่อกี้ลืมโชว์ให้ดู นี่จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ อ่ะ พี่ๆอาจจะใส่เป็นอะไรดีนะ กระดาษทิชชู่ ซองกระดาษทิชชู่ในช่องนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นแบบลิปมันลิปสติกอะไรที่เราหยิบใช้บ่อยๆนะคะ ใส่ในช่องนี้ได้เลย หูจับของเขานะคะ จะเป็นหูจับแบบนุ่มแขนนุ่มไหล่นะคะ ยิ่งใช้ยิ่งนุ่ม ยิ่งใช้ยิ่งนิ่มนะคะ ไม่ทำให้ข้อมือของเราเป็นรอยนะคะ ดีมากๆเลย แล้วก็ซิปของเขานะคะ ถึงว่าเขาจะเป็นใบจิ๋วแบบนี้นะคะ แต่ว่าซิปของเขาเป็นซิปคู่ สามารถเปิด ได้กว้างมาก ดูช่องด้านในค่ะพี่ขา ช่องด้านในเนี่ย คือแบบเขาอัปเกรดมากๆเลยจากกระเป๋าสตางค์แบบธรรมดามา เนี่ย คือใบนี้พี่ๆไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์เลยนะ พี่ๆใบนี้ใบเดียวจบเลย เห็นไหมคะว่าตรงนี้เขาจะมีเป็นช่อง safety pocket ด้วยฝั่งนี้นะคะ ใส่ของมีค่านะคะ จิวเวลรี่ต่างๆใส่ในช่องนี้ได้ และเขาก็ยังมีนี่ด้วยนะคะ ช่องเสียบการ์ดถึงสี่ถึงแปดช่องเลยนะ เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดช่องในฝั่งนี้นะคะ ตรงกลางสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ ตรงนี้นะคะ และพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งไฮไลท์ค่ะ เห็นไหมคะว่าเราจะมีเป็นช่องใส่ธนบัตรตรงนี้เลยนะคะ พี่ๆถ้าเรามีแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ยี่สิบนะคะ แบ่งเก็บได้เลยแบงค์พันใส่ด้านในแบงค์ร้อยใส่ด้านนอกนี่เห็นไหมคะ มีช่องเก็บธนบัตรให้ด้วย คือฟังก์ชันเขาดีงามมากจริง เท่านั้นยังไม่พอนะคะ พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งอ่าเห็นไหมเขาจะมีตัวแบ่งตรงกลางแบบนี้ ตัวแบ่งตรงกลางแบบนี้นะคะ เรามีช่องสำหรับพี่ๆเอาไว้ใส่ของใช้จิจิปาถะอเนกประสงค์ของเรา เราอาจจะเสียบปากกาสักหนึ่งแท่งหรืออายไลเนอร์ ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องสำหรับเก็บลิปสติก ตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับเก็บแบบเป็น อะไรนะ ยาหยอดตาก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้เราอาจจะใส่เป็น power bank ก็ได้นะคะ ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวเห็นไหมมือนกแบบเสียบเข้าไปสี่นิ้วได้เลย นะคะ power bank หรือว่าจะเป็นตลับแป้งก็ได้ และตรงนี้นะคะ ยังมีพื้นที่สำหรับใส่ของอีกนะคะ เราอาจจะใส่ถ้ามีมือถือสองเครื่อง ฝั่งหนึ่งเครื่องหนึ่งฝั่งหนึ่งเครื่องหนึ่งหรือว่าฝั่งนี้เราจะเอาไปใส่เป็นโทรศัพท์มือถือ แล้วฝั่งนี้นะคะ เราเก็บเป็นแบบฟังก์ชันของกระเป๋าสตางค์ได้ นี่นะคะจะเป็นฟังก์ชันของ Chapter หนึ่งร้อยสี่ นะคะ เดี๋ยวจะโชว์สีอื่นให้ดูบ้าง สีที่ชอบอีกสีนึงก็จะเป็นน้ำตาลโอวัลตินนะคะ เดี๋ยวขอแจ้งขนาดนิดนึงเมื่อกี้ลืมแจ้งขนาดอ่าความกว้างของเขาจะอยู่ที่ สิบเก้า เซน ส่วนสูงจะอยู่ที่ สิบหก เซน แล้วก็ฐานเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้น เบามากและจะถือก็ได้สะพายก็ได้ ครอสก็ได้ ดีงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องเขาเนี่ยราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ มีช่องจัดเก็บทั้งหมด สิบเก้า ช่องเลย สวยมากนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด สีนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ทักทาง inbox ได้เลย หรือ ไลน์ ก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปดูที่หน้าร้านของเราก็ได้นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด สาขานะคะ รายละเอียดนกลงให้ไว้ในคอมเมนต์นะคะพี่ๆใครพร้อมแล้วไปสั่งได้เลยค่ะ ไม่งั้นของหมดก่อนแน่นอนค่ะ